วันนี้เข้ามาอัปเดตรายงานกันด่วนๆเลยนะคะ เข้ามาอัปเดตแปลงที่ดินที่เราจัดสรรให้คุณลูกค้าผ่อนได้นะคะ ผ่อนกันยาวๆ สามถึงห้า ปี เป็นแปลงที่ดินแนวสวนเกษตรเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นเฟสที่สามแล้วนะคะ เป็นที่ดินเงินผ่อนในซอยของคุณหญิงนะคะ พิกัดอยู่ตรงช่วงคลองสิบหนองเสือนะคะ ที่ดินแปลงนี้เราจะเปิดให้คุณลูกค้าเข้าจับจองเป็นเจ้าของกันภายในวันอาทิตย์ที่เจ็ดนี้แล้วนะคะ ที่ดินเราแบ่งแปลงเป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ แปลงนะคะ ฝั่ง บี สิบสอง แปลง ฝั่ง เอ สิบสอง แปลงนะคะ เป็นแปลงที่ดินให้ผ่อน สามถึงห้า ปี เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ ที่ดินตรงนี้งามมากค่ะ ดินดำน้ำชุ่มนะคะ มีคลองน้ำไหลผ่านนะคะ เหมาะอย่างยิ่งในการเพาะปลูก เหมาะอย่างยิ่งในการทำสวนเกษตรนะคะ คุณลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของช่วงระหว่างการผ่อน คุณลูกค้าสามารถเข้าทำเป็นประโยชน์ได้นะคะ เข้ามาทำปลูกผักนะคะ ทำการเพาะปลูกใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยช่วงระหว่างทำการผ่อนนะคะ ที่ดินพิกัดนี้ ขนาดต่อตารางวาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวา ไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางวา ราคาต่อแปลงก็เริ่มต้นตั้งแต่ สามแสน กว่าบาท ไปจนถึง แปดแสน กว่าบาทนะคะ ซึ่งราคาเงินผ่อนในระดับนี้ค่อนข้างหายากมากจริงๆค่ะนะคะ จะมีเฉพาะโครงการของเราเพียงเจ้าเดียวที่ทำรายการเงินผ่อน แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกประมาณนี้นะคะ ที่ดินงามมากค่ะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตร ให้ผ่อนกันยาวๆ สามถึงห้า ปี พิกัดหนองเสือคลองสิบนะคะ ถ้าเกิดเข้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกก็สักประมาณ สาม กิโลเมตรนะคะ คุณลูกค้าเข้าได้ทั้งสองทางนะคะ จะเข้ามาจากทางเส้นรังสิตนครนายก เข้ามาตรงช่วงหนองเสือคลองสิบ ก็อยู่ประมาณช่วงกิโลเมตรที่สาม ก็เข้ามาจนถึงแปลงที่ดินแปลงนี้ หรือว่าจะอีกทางหนึ่งก็เป็นทางที่สะดวกเหมือนกันนะคะ จะเห็นว่ามีรถวิ่งอยู่ทางด้านหน้าแปลงตรงโน้นนะคะ เส้นนี้เข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกเหมือนกัน แล้วแยกเข้ามาตรงชุมชนศาลเจ้าพ่อดอนใหญ่ เพียงแค่ สาม กิโลเมตรก็ถึงแปลงที่ดินที่เราจัดสรรแบ่งแปลงขาย ให้ผ่อนได้ผ่อนกันยาวๆ สามถึงห้า ปีแปลงนี้นะคะ คุณลูกค้ารีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าที่ดินแต่ละพิกัดของเราปล่อยเร็วมากค่ะ เราให้คุณลูกค้าจองเพียงแค่วันเดียวไม่ถึง สาม ชั่วโมง ทุกๆเฟสที่ผ่านมา คุณลูกค้าก็เข้าจับจองกันหมดทุกแปลงเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ เราจะเปิดให้คุณลูกค้าจองภายในวันอาทิตย์ที่เจ็ดนี้แล้วนะคะ สอบถาม